อัปเดตข่าวด่วน ยี่สิบ คำต้องห้าม ห้ามเขียนในไบโอหรือประวัติส่วนตัวสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ถ้ามีอาจถูกลดค่าการมองเห็น สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ มาอัปเดตข่าวด่วนเรื่องของคำต้องห้ามนะครับ ห้ามเขียนประวัติในประวัติในไบโอของเราเลยนะครับ เพื่อนๆถ้าใครมีนะครับ ไปแก้ไขไปเปลี่ยนเลยอ่ะมาดูคำแรกเลยคำที่หนึ่งนะครับคำว่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อแบคทีเรียนะครับ ห้ามใช้นะครับสองนะครับ ป้องกันการเกิดสิวอ่านะครับสามรักษาโรคผิวหนังได้อย่างชัดเจนนะครับสี่นะครับขาวไวขาวทันทีนะครับห้านะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับหก ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ลดรอยแดงนะครับแปด ลดรอยดำ เก้า ลดฝ้าลดกระนะครับสิบ ลดรอยสิว สิบเอ็ด นะครับ สลายฝ้านะครับได้อย่าง แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ สิบเอ็ด คือคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสอง นะครับเห็นผลทันทีเห็นไหมครับ สิบสาม ระบุวันเห็นผลนะครับ สิบสี่ หน้าเรียวนะครับ สิบห้า คำการันตีต่างๆห้ามใช้นะครับ สิบหก กระชับสัดส่วน สิบเจ็ด นะครับไม่เห็นผลนะครับยินดีคืนเงินอันนี้โดนสองเด้งเลยนะครับ สิบแปด นะครับรับประกันนะครับ สิบเก้า ใช้ดีแล้วก็ ยี่สิบ ก็คือคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคำต้องห้ามเหล่านี้นะครับถ้าของใครมีในประวัติในไบโอนะครับของเพื่อนๆในประวัติส่วนตัวนะใครมีไปแก้ไขสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือว่าไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับโค้ชครูต่างๆก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าคำเหล่านี้เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นคำเกินจริงนะครับเป็นคำเกินจริงเป็นคำ overclaim นะครับเป็นเป็นคำที่อะไรอะ เราพวกเราทุกคนรู้อยู่แล้วแต่วันนี้ TikTok เขาประกาศออกมาแบบชัดเจนแล้วก็เอาจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถูกช่องเราถ้ามีนะครับแล้วก็ตรวจเจอในไบโอนะครับจะทำให้ช่องเราถูกลดค่าการมองเห็นลงถ้าไม่อยากถูกลดค่าการมองเห็นลงก็ไปแก้ไขซะนะครับเพื่อนๆมีคำให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปใช้กันฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับและอย่าลืมติดตามเจ้าของช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด